พี่เกดดูดีมาก
ดูพุงก็จิ อันนี้เรามาเที่ยวทิวลิปบาร์มหัศจรรย์ดอกไม้นะคะ
หนูไม่แปลกใจทำไมผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงอวบๆกอดแล้วมันนุ่มอย่างนี้นี่เอง
ดูค่ะ หน้าตามีความสุขกับทุกคน
ไม่ไม่ก็มีงาน
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
มี ลิซซี่สาวนอก
ลิซซี่
import มาโดยตรง
ดวงด้วยไหมคะ ลิซซี่ดวง
ลิซซี่ ลิซซี่ดวง คิดได้ไงวะเนี่ย
นะ
โปรดโปรดสังเกต costume นะคะ
มัน
ผ้าพันคอก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองค่ะ
มันอยู่แถวสนาม
สวยเด่นนะคะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ต่างหูต่างหูค่ะต่างหูโชว์นิดนึงค่ะดูค่ะ
ตอนนี้อากาศประมาณศูนย์องศา หกร้อยแปดสิบ
แล้วไปสีราคา
เช้าเช้าก็เสียพันกว่าบาทแล้วค่ะ
วันนี้พี่ติ๋วมาในชุดสีดำชมพูนะคะ
ดำชมพูนะคะ
ถ้ารุดไม่ชวนพี่ติ๋วไม่มานะเนี่ยเอาเรามาชมดอกไม้กัน
สีหวานนะคะ
สวยแจ่มค่ะ สวยแจ่ม
โอ้ยตอนที่ไปงานราชพฤกษ์ไอ้ตอนปีแรกๆอย่างนั้นแหละ
เออเหมือนมันรับไม่ได้อ่ะ
อันนี้คือ
เห็นมันบอกไอ้ปูบอกบอกก็เลยแบบเออยังไม่ได้ดูดของมันมา
คืออะไรเอ่ย อ่านไม่ออก
ก็เลยแบบเออมัวแต่ดูกัน
ไฮ
อืมมันหาว่ามันหาว่ากบนั่นถ่ายเนี่ยเจ๊ถ่ายอะไรก็เออนั่นแหละก็ถ่ายนั่นไง
ยาซิน อุ๊ยโทษ
เข้างาน ก็ถึงวันนั้นมันก็
อันนี้ค่ะทิวลิปทิวลิป
เลยรู้สึกเด็กเลย หัวนิ้งเต็มจอเลย
มีหลายสี เอาดอกทิวลิปมาฝาก ว้าว
น่ารักจังทิวลิปบานสวยมาก
ซูมไปที่ฝั่งโน้นบ้าง
กุหลาบหิน
ชมพู
เราไปถ่ายรูปหมูกันเถอะ
ไปค่ะข้างหลังนี้ก็สวยนะ
ใช่ใช่ข้างหลังนี่ก็สวย
เป็นดงเลย
ถ่ายไปให้หมดทุกกอนะ
จ๋า พยายามจ้ะ อันนี้อ่านว่าอะไร บีโกนิเลื้อย ละหิน
ครับจุดที่ท่านชมดอกทิวลิปคือบริเวณสวนด้านหน้านี้นะครับ ที่มีป้ายทิวลิปบาน ตรงนี้
อยากถ่ายมากเลยอ่ะ
ท่านจะชมเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
เดินเข้าไป
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
ตรงนี้อ่าน
รวมกัน
สักบ่าย
ว่า
แบบนี้
สองโมงครึ่งก็จะเปิดให้ท่านเข้าไปชมในเนอร์เซอรี่ที่เป็นหลังคาโดมสีขาว
ทิวลิป
ในนั้นก็จะมีทิวลิปให้ท่านชมอีกนะครับ
แล้วเขาก็จะถามว่า
ท่านอาจจะเดินชม
การสวย
จุดทั่วๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวบ่ายสองโมงครึ่งท่านก็เข้าไปชมในเนอร์เซอรี่
ฉันกดเองได้
ที่นู่นอยู่ไหนอะ
ด้านในก็มีทิวลิปให้ท่านชมอีกเยอะมากนะครับ หรือจะทานอาหาร รองท้องก่อนสักครู่ก็ได้นะครับ หรือจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็เชิญนะครับ จะมาซื้อของเป็นที่ระลึก
ตายแล้วพี่ติ๋ม
เชิญที่ร้านถ่ายรูปได้นะครับ
เลิกกับเพื่อนเลย น้องเกดไปยืนตรงหาตรงนู้นไป
ค่ะ
ก็ขอความร่วมมือเรื่อง
เร็วพี่ติ๋มไปบนนู้นแล้วน้องเกดมาไม่เร็ว
เดี๋ยวนะคะ
เธอช่างสามารถ
กรุณา
เร็วเร็ว
ในละ import นางแบบมาเองนะคะ
ครับ
ที่มันไร้สาระใครเขาจะเอาไป
เชือกไปนะครับ
ต้นไม้สวยมาก
ข้ามเชือกเข้าไปในสวน
แล้วก็นึกว่าเป็นสมบัติอะไร
หลายท่านอยากจะถ่ายรูปใกล้ชิดกับทิวลิปแต่ว่า
มีกระเป๋าอะดิพี่ติ๋ว
กล้องอะไร
ขอ
ทางที่ดีก็มาถ่ายรูป
ขอ
ใช้กราฟิกเอาละครับ
กระเป๋าไอ้กระเป๋าไม่ต้อง
พี่กบเอา
ทิวลิปในนั้นก็จะได้อยู่นานๆหลายท่านจะได้มาชมกันได้หลายๆวันนะครับเราจะเปิดให้ชมจนถึง
เดี๋ยวถ่ายให้
ก็เอาดอก
กลางเดือนกุมภาพันธ์เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
จนถึงสามทุ่ม
แถวนี้เขาเรียกว่า
ปลายปีนี้ก็ท่านอาจจะได้
จุดๆตรงนี้ค่ะ
ชมความแปลกใหม่ของ
ศาลากลางเจ็ดร้อยปี
ดอกทิวลิปที่
ศาลากลางเจ็ดร้อยปีมีโชว์ทิวลิปมีที่เดียวในเชียงใหม่หรือเปล่าคะ
ยิ่งใหญ่ขนาดหลัง
ที่เดียวในเชียงใหม่ค่ะแบบว่าเขินมากเลยค่ะ
อ๋อ
แจ้ง
พี่กบมานี่แล้ว
อะไรคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มาสัมภาษณ์หน่อยสิ สัมภาษณ์หน่อยอะไรคะ
เป็นดอกที่สมบูรณ์ที่สุดพอได้เตรียมการล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้ว
แล้วแล้วทิวลิปนี่เขาจะจัดโชว์กี่วันคะ
ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
พัน
หนึ่งสัปดาห์
มันจะมีอายุอายุของมัน
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ห้าหมื่นดอก
ยี่สิบกว่ายี่
เอาวันที่สุดก็ได้น่าจะเผื่อจะ
เชื่อ
น่าจะ
ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวอีกรอบนึง
มันประมาณก่อน
ใกล้ๆจะสิ้นปี
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่อ๋อ
ช่วงที่จะขึ้นปีใหม่สองพันห้าร้อย
เพราะว่ามันจะบานได้ประมาณอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเหรอคะ
ที่สวยที่สุดและเป็นของขวัญ
ได้แล้ว
อันนี้ปลูกที่นี่หรือว่าเอานำเข้ามาคะทิวลิป
ปลูกเองค่ะ มีเนอร์เซอรี่นะ เดี๋ยวบ่าย
อ๋อเนสเซอรี่โอเคโอเค
บ่ายสองเดี๋ยวบ่ายสองเขาจะเปิดให้ชมเนอร์เซอรี่
ค่ะ
รับแขก
มี
นอกจากนอกจากทิวลิปแล้วยังมีนู่นนะลิลลี่นะลิลลี่ไอที่หอมลิลลี่นะเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป มีลิลลี่ด้วย
ให้ทราบนะครับใกล้
หอมลิลลี่
มีลิลลี่ด้วย
ๆจะ
ตรงนี้ทำหน้าที่ตากล้องค่ะ
ถ้าเขาถ่ายดอก
เลือก
พี่ถ่ายมา